สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากระชับในส่วนของหน้าท้องนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นท่าที่เราจะยืนออกกำลังกายทั้งหมดเลย แบบที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ ใช้แค่บริเวณของเราเท่านั้นเลย อยู่ที่ไหนเราก็สามารถออกได้แถมเป็นท่าที่ไม่มีการกระโดดสักครั้งเลยใครที่เป็นมือใหม่ก็ทำได้เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่อยากลดหน้าท้องจริงๆทำมาหลายคลิปแล้วมันยังไม่ลงสักทีหรือว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันไม่ค่อยทันใจ แนะนำให้นะคะมาเปลี่ยนการทานค่ะ ซึ่งการทานเนี่ย 70% ออกกำลังกายแค่ 30% ฉะนั้นถ้าสมมติเรากินผิดมันก็จะไม่ค่อยเห็นผลนะคะ ถ้าเราปรับการกินปุ๊บบอกเลยว่า 2 อาทิตย์ถ้าทำควบคู่กับการออกกำลังกายคลิปนี้ด้วยก็จะเห็นผลลัพธ์มากๆเลยค่ะ แต่ถ้าหากไม่รู้ค่ะว่าจะต้องกินยังไงให้สัดส่วนที่เข้ากับรูปร่างของตัวเองเนี่ยตอนนี้ดาวมีประเมินให้ฟรี 20 คนจากคลิปนี้นะคะ ซึ่งโค้ชก็จะช่วยประเมินแล้วก็ช่วยแนะนำการกินที่เหมาะกับรูปร่างของคุณให้ค่ะ เพราะแต่ละคนเนี่ยรูปร่างไม่เหมือนกันกินคลีนอย่างเดียวบางทีมันไม่ลดนะคะ สัดส่วนมันต้องถูกตามรูปร่างของตัวเองด้วย ฉะนั้นถ้าอยากรู้นะคะแอดมาที่ LINE @Fit Kab Dao เพื่อให้โค้ชประเมินได้เลยค่ะ 20 คนจากคลิปนี้นะคะ ต่อวันเท่านั้นนะคะ ใครเห็นรีบกดแล้วก็ประเมินได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันก่อน แล้วค่อยประเมินนะคะ เราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับท่าแรกนะคะ เท้าของเรากางข้างๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะ ยืดไปซ้ายขวาประมาณนี้นะคะ ทำสลับกันได้เลยค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ทุกท่าเลย ถ้าในวันนี้นะคะ เราเน้นๆให้ในส่วนของหน้าท้องล่าง หน้าท้องบน หน้าท้องข้างนะคะ โดนหมดเลย สร้าง LS ไปในคลิปเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะทำท่าละ 40 วินาทีค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปที่ท่าสับนะคะ ซ้าย ขวา สลับกันแบบนี้นะคะ สับลงไป พร้อมกับบิดตัวด้วย ถ้าเราบิดตัวด้วยได้ใช้ในส่วนของหน้าท้องข้างๆด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็หายใจออกตอนที่เราออกแรงนะคะ อย่างท่านี้เราออกแรงตอนที่เราดึงเข่า แล้วก็จะหายใจออกตอนที่เราดึงเข่านะคะ โอเค เสร็จแล้วเอามือของเราค่ะ ไปแบบนี้นะคะ สลับลงมา ท่านี้ได้บริหารต้นแขนไปด้วย ฮึบ ยกขาขึ้นมาสูงๆอย่าเพิ่งแผ่ว อันนี้เราเพิ่งท่าที่3อยู่เลย ฮึบ อดทน ดึงเข้าไว้ ต่อไปค่ะท่านี้นะคะ บิดซ้ายขวา วันนี้เราจะพยายามออกแบบต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้เรา เหนื่อยแบบที่เราไม่ต้องกระโดด ถ้าพวกนี้มือใหม่ก็ทำได้ คนที่เคยออกมาแล้วก็ออกได้อยู่นะคะ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากจนเกินไป แบบนี้ค่ะ บิดซ้ายขวาเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลา โอเคนะคะ จากนั้นเอามือค่ะ ไขว้กันแบบนี้ แล้วก็ไปซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ ฮึบ ดึง ดึงบิด สวยงาม ดึงขึ้นไว้ แข็งแรง ฮึบ อีก10วินาทีเท่านั้น โอเค ต่อไปนะคะ side crunch ค่ะ เริ่มตรงนี้ จากนั้นดึง อย่างนี้นะคะ ท่านี้จะต้องทรงตัวดีๆ side crunch ฮึบ หายใจออกอย่าลืมนะ ตอนดึงเข่า อย่ากั้นหายใจ ไม่มีท่าแพลงเลยนะคะ ยืนทำหมด ง่ายมาก แต่โดนสุดๆ ต่อไปสลับข้าง แทงเข่าเสร็จไปข้างหลังเหมือนเดิม เพราะปกติ เราจะแทงเข่าเสร็จเราจะไว้ข้างๆถูกไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราแบบว่าสลับบ้างให้ร่างกายเราแบบ ไม่จำแต่ท่าเดิมๆ ประมาณนี้นะคะ crunch ไป side crunch อีก9วิ โอเคค่ะทีนี้เราจะแทงเข่า ชก แทงเข่าตรงข้าม แบบนี้นะคะ ท่านี้เราสามารถเพิ่มความเร็วเข้าไปได้ เพื่อเกิดการเบิร์นค่ะฮึบ ดึงชก ไป หนักแน่นนะคะ ชกไป เบิร์นไขมันหน้าท้องกระจายเลย พุงที่มันอยู่มาตั้งนาน ถึงคราวที่เราต้องมากำจัดกันแล้ว ไปต่อ ไม่พัก เราจะหายใจออกตอนที่ชกนะคะ นี่นะคะ มา อย่าเพิ่งช้า ดึงเขาขึ้นมา ดึงนิดเดียวไม่นับ ต้องดึงจริงๆดึงขึ้นมา สูงยิ่งดี เก่งหน้าท้องเอาไว้5 วิ ฮึบ 1วู้ต่อไป แอปครันช์ค่ะ อย่างนี้นะคะ โอ้โห ท่าเมื่อกี้คือ แอบเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ง่ายถูกไหมคะ ไม่มีอะไรที่ยากเกินไปกว่า ความตั้งใจของเรา ฮึบไว้ อย่าลืมวัดหน้าท้องด้วย วัดเอวไว้ด้วยเอวบนเอวล่าง เท่าไหร่เรามาเปรียบเทียบกันถ้าเราตั้งใจ ลองดูสัก2 อาทิตย์ก็ได้ ลองดูสัก2 อาทิตย์ก็ได้ ลองดู ว่าเราจะเปลี่ยนได้ขนาดไหน ฟาดลงยืดหน้าท้องฟาดลง ฮึบ หลังๆมา ท่าเริ่มแล้ว ท่าเริ่มยากแล้ว ฮึบ ลงไป อย่าเพิ่งแผ่ว วันนี้ไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ปล่อยนะ อ่ะอีก8 นาที พูดผิดค่ะ8 วิ นี่8 นาที ใครคนบอกโอ้โหทำท่านี้8 นาทีเลยเหรออ่ะเสร็จละเสร็จละ พุชชับนะคะ แตะที่เท้า แตะที่เท้ายกตัวบิดหน้าท้องด้วย เพื่อให้หน้าท้องเรา ได้ออกแรง เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดท่านี้ถ้าไม่เกร็งหน้าท้องได้แค่ก้นกับขานะคะ เกร็งหน้าท้องไว้บิดแล้วต้องรู้สึกว่าท้องเรามันเกร็ง เวลาบิดเกร็งท้องค่ะ เกร็งท้องค่ะหายใจออกด้วยนะ10 วิค่ะ 5 วิค่ะ โอเคต่อไปสลับข้าง ต่อเลยนะคะ ต่อเลยนะคะ วันนี้อีกแค่5ท่า หลังจากท่านี้เสร็จ ลงขึ้นยก อย่าเพิ่งแผ่ว อย่าเพิ่งแผ่ว อีก10 วินาที ทำให้ได้ ทำให้ได้5 4 3 2 1วู้ต่อไปนะคะ เตะเท้า มาข้างหน้าค่ะ เตะ ชิด เตะ ท่านี้เป็นท่าเตะ แต่รู้ไหมคะหน้าท้องเราได้ออกแรงดีมาก เตะมาข้างหน้าค่ะ ฮึบ ดีมาก เหนื่อยจริง สุดนะคะ ไม่ต้องกระโดดเลยก็เหนื่อยแล้ว อีก5 วิ เตะ เตะ โอ้โหสลับข้าง ฮู้ อีก4ท่า อีก4ท่า นะได้แล้วนะไปนะไป สุดยอดเตะเข้าไปค่ะ เตะ เอ้ย เหนื่อยนะเนี่ย เหนื่อยนะเนี่ยแต่ เราจะไม่ยอมแพ้นะคะ นึกไว้เราอยากได้หน้าท้องขนาดไหน อยากให้หน้าท้องเราลีนขนาดไหน ลองเอาความอยากตรงนั้น มาเป็นกำลังใจ ต่อไปค่ะ โอ้โห ปรบมือ ใต้ขานะคะ อย่างนี้ค่ะง่ายๆง่ายๆวาดมือวงกลม วาดมือวงกลม แล้วก็แตะไป ยกเท้าขึ้นมา เท้าอย่าพึ่งหนักนะคะ ตอนนี้เท้ารู้สึกว่าหลายกิโลเลยใช่ไหม เราต้องยกให้ได้ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา เราต้องคิดว่ามันเบามาก เบาสุดๆเลยยกขึ้น ต่อไป lunge เตะแต่ว่าท่านี้ขอเรียกว่าเป็นท่า half lunge เราไม่ได้ lunge จริงจัง แต่ว่าเราจะเตะจริงจังเลยค่ะ คลิปนี้ดูแบบตอนแรก เฮ้ยดูง่ายดูง่าย หลังๆมา intense อยู่นะคะ จุดประสงค์ ให้เรา burn ไขมันได้เยอะๆค่ะ โอเคสลับข้าง สลับข้าง ท้าสุดท้ายแล้วไป อย่าเพิ่งแผ่วนะคะอย่าเพิ่งเทกันนะ <laughs> อย่าเพิ่งทิ้งกัน ก็อย่าลืมนะคะใครที่ออกตามคลิปนี้แล้ว อยากให้เปลี่ยนการทานด้วย ปรับการทานค่ะไม่รู้ว่าจะต้องปรับยังไงทานยังไง แนะนำให้นะคะ add ไลน์มาที่ LINE @Fit Kab Dao เดี๋ยวจะช่วยประเมินหุ่นให้ว่าหุ่นของเราเนี่ย เป็นแบบไหนนะคะ โอเคค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกด add ไลน์ Fit Kab Dao มาได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากประเมินหุ่นฟรีค่ะ